อ่ะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้แปลมาแอววัด งามแห่งวัดหนึ่งของอำเภอแม่วางนะครับ วัดดอยสัพพัญญู ซึ่งวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่ผม สมัยก่อนย้อนไปสักสิบห้าปีที่แล้วนี่นะ เป็นสนาม อบรมก่อนสอบบาลีสนามหลวงนะครับ เมื่อก่อนผมมาอบรมที่เนี่ย สองปีอะ สองสามปีนะก่อนที่จะสอบบาลีนะครับ สมัยก่อนนี่อัน บุญผมเรียนวัดบุพารามตรงประตูต้าแปนะครับก่อนอบรมเออก่อนสอบบาลีสนามหลวงนะเพิ่นจะส่งมาอบรมที่เนี่ย วัดดอยสัพพัญญูนะครับ นี่ผมที่นอนผมเมื่อก่อนนะตรงนั้นศาลานี่ เมื่อก่อนนอนศาลานี่ครับ ตอนเป็นเณรน้อยนะ แม่อบรมประโยคหนึ่งสองแล้วก็ปทสาม เน้นหน้ากากมาอบรมโอ้หลายร้อยองค์หลายร้อยรูป บางรูปก็ กางเต็นท์พ่องกางโกดพ่อง ส่วนผมก็จะนอนในเนี่ย ศาลานะครับ โอ้ลมลื่น โอ้ เมื่อก่อนก็อาบน้ำนี่ว่ะ ต้นห้องส่งน้ำมาอาบน้ำกันที่นะ ถ้าน้อยเน้นน้อยมาอาบน้ำกันนี่ โอ้ม่วนเมื่อก่อนนะอบรมบาลี เรียนทั้งวันอะ ตอนนั้น ยังมาแล้วเสร็จสมบูรณ์แต่นะ เจดีย์กับอันหอด้านหลังเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ ตอนนี้เสร็จแล้วหมดแล้วโอ้งามเลยเหมือนเลย โอ้ นี่ เหมือนก็ยังมาแล้วสมบูรณ์เนี่ย ต้นแลต่างๆยังมาสมบูรณ์นะครับมาแล้วตลอดเนี่ย โอ้ผ่านมาสิบห้าปียังบัดแล้วแต่เบย ยังไม่เสร็จ น่าจะลองงบมากว่าเมินแล้วเนี่ยสมัยผมเป็นเน้นน้อยแล้วนี่ อ๋อตัวนี้นะ แต่ลวดลายนี่งามอ่ะ โอ้เนี่ยแถวนี้ก็มาเตะบอลกันนะสดตอนเป็นเน้นน้อยอ่ะ <laughs> โอ้ โอเคกับประมาณนี้นะครับวัด ดอยสัพพัญญู หรือว่าวัดบ่อน้ำติ๊บ แต่มีไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือตรง อุทยานนะเพิ่นสร้างไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปไปดู แต่วัดเก่าวัดเดิมอยู่ที่นี่ครับ แต่ถ้านักท่องเที่ยวมาแอวเนี่ยเขาจะไปแอวปูนตรงพระเจ้าสี่ทิศนะครับ โอ้มา รำลึกความหลังว่ะ อ๋อนี่เปิด มีอยู่เด้อนี่มีป้ายขึ้นมาละ เนี่ยที่ผมมาอบรมสมัยเป็นเณรนะ การอบรมบาลีก่อนสอบของคณะสงฆ์ภาคเจ็ด นี่ครับประโยคหนึ่งสองจนถึงเก้าวะ อบรมสี่สามสี่เดือนกันนะแต่ตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงกุมภาประมาณสักสามเดือนกว่ามั้ง กับเพื่อนที่รางวัลเด้อถ้าใครสอบ ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยก็จะเอาแก้ขนมให้เด้อเมื่อก่อนนะ ที่หนึ่งสามร้อยที่สอง สองร้อยที่สามร้อยนะเมื่อก่อนผมมาบัดบัดได้เอาเงินมานะตอนเป็นเณรน้อยนะ มาสอบชิงรางวัล ได้รางวัลเกือบกู้วันนะครับ ผมเก่งไงได้ที่หนึ่งที่สองที่สามบ่เกินที่สี่อ่ะ ส่วนมากก็ที่หนึ่งนะ รับรางวัลตลอด นมัสการครับ
ไปไหนแล้ว
อ๋อมาเที่ยวครับผม
อ๋อนึกว่ามาหาใคร
มาลืมความหลังเมื่อก่อนก็มาสอบอบรมที่เนี่ยครับ
ฮะ
เมื่อก่อนผมก็มาอบรมบาลีที่เนี่ยตอนเป็นเณรน้อยนะ สิบห้าปีก่อนละ
โอ้จำไม่ได้แล้ว
<laughs> หลวงพ่ออยู่นี่กี่ปีแล้วครับ
สิบแปดแล้ว
สิบแปดเนาะ
อ่า
นั่นใช่ช่วงนั้นนะ
ช่วงนั้น
ช่วงนั้นนะ
เขาก็มีมีเลยมีทุกปีอ่ะ
เขามีทุกปีใช่ไหม
เออ
อ๋อยังไม่ยกเลิกเนาะ
ฮะ
มีทุกปีเลยบ่
เออ
อ๋อ
มันมันเป็นเป็นอ่า มันเป็นมาตรฐานของที่นี่แล้วนะคณะสงฆ์ภาคเจ็ดอ่ะ
อ๋อ
การอบรมบาลีก่อนสอบนี่นะจะมีทุกปีอะ
ครับ ทุกปีก็มา
ทุกปีอ่ะ
มาอบรมที่นี่อยู่
เออตั้งแต่เดือนพฤศจิกาทุกปีอ่ะ
อ๋อ
สี่เดือนอะเนาะ
ไม่ได้มานานผมนึกว่าเขาเปลี่ยนที่อบรมแล้ว
เออไม่มีเขามานี่หมดอ่ะ
อ๋อมาที่นี่อยู่เนาะ สิบห้าปีที่แล้วละ ผมก็มาเป็นเณรน้อยมาอบรมที่นั่นแหละ
เออ
<laughs>
ไม่ค่อยรู้จักใครเพราะเราก็ไม่ได้เรียนบาลีด้วย
มันเยอะเณรเยอะมากเณรพระเยอะเนาะ
อ่า
ภาคเจ็ดจะมาอบรมที่นี่เนาะเป็นมาตรฐานเลยเนาะ
อ่า
อืม
บางทีเขาก็มาจากที่อื่น
ครับ
จังหวัดอื่นแล้วเขาก็มาขอเข้าร่วมอบรมด้วยเขาก็ให้ให้
อ่า
แต่ต้องมาอบรมก่อนจะไปสอบนะ
อืมอืม ที่ว่านี่มีตอนนี้มีพระกี่รูปครับ
พระนี่มี มันมัน เพิ่มเขาที่แล้วที่เขามาอยู่มาเพิ่มแบบว่า เขาไม่กลับแล้วรู้เรื่องมีสิบเจ็ดหรือไงเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
ตึงแพทย์ตึงเนนเลยกะ
เนนมีสามสิบกว่า
เอากะ
เออ
เอาแล้วอยู่ตรงไหนนะไม่เห็นกันเลย
ที่อาคารใหม่นะ ตึกเนี่ยถัดถัดจาก กุฏินี้ไป
อ๋อด้านหลังนู่นเนาะ
สามชั้นนะนะ
ครับ
เออนะกุฏิใหม่แล้วก็
โอ้เนนสามสิบ
แล้วก็ไปที่ พระศรีทิศอีกก็มีนั่นอีก
อ๋อ
แยกกันอยู่แล้วก็
อืม โอ้เยอะเนาะ
อืม เอ่อคือที่เขามาบวชเนนมาแล้วก็นี่เขาเน้นจะเรียนไงจะเรียนให้ได้ปเอ่อ
อืม มสาม
มสามมหกอะไรเงี้ย
มสามมหกเนาะ
เออเขาเน้นกันนะเพื่อ เขาเรียนเสร็จเขาก็ไปอ่ะ
เรียนเสกับซึกเนาะ
อ่าไปแล้วบ้านเขาอยู่ไหนอยู่ไหนไม่รู้
ซึก อ่าส่วนส่วนมากนี่จะเป็นทางบนดอยนั่นบอกมาบวชเรียนนี่
เนี่ย
ครับนมัสการแล้วครับเดี๋ยวไปเที่ยวพระเจ้าสีทิศต่อ
อ่าเจริญเจริญพรนะอ๋อ
ครับผม อ่าเพื่อนตรงอุทยานนี่จะมี signature สองอย่างนะครับก็คือ ถ้าตรงไปเนี่ยจะมีพระธาตุลอยนะครับ ก่อนถึงพระธาตุลอยก็จะเจอพระเจ้าสี่ทิศนะครับ ตรงนี้นะ โอ้โห อันนี้ก็ สมัยก่อนก็ยังมาแล้วแต่เลยนะตอนผมมาอบรมนะ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์หมดแล้วครับ มาแอบก็ได้นะครับ เพื่อนก็เปิดแมปมาได้เลยนะครับ search วัดดอยสัพพัญญูขึ้นเลยนะ อ่ะพระเจ้าสีทิศนี่ก็จะเป็น พระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้นะครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นั่นแหละ ที่เปิ้นได้มาตรัสรู้ตอนนี้มีสี่พระองค์อยู่นะครับ ก็มีอันกากูสันทะโกนาคามนะกัสสปะ แล้วก็โคดมนะครับ สี่พระองค์นี้ นั่นแหละฮะก็จะเป็นหนแตงที่อัน เส้นดอนเปาไป อ่าทุ่งศาลานะครับ ด้านล่างก็สวยเหมือนมี ไอ้เขาวงกตตัวนะครับเขาวงกตแล้วก็มี มันจะเป็นภาษาอันนั้นเดี๋ยวผมบินโดรนให้ดูนะครับ เป็นตัวภาษาไทยนะเฉลิมพระเกียรติสักอย่างนะ งาม ทำไมช่วงหน้าฝนนี่เขียวงามครับช่วงนี้งามนะครับ แต่ถ้าเพื่อนมาช่วงหน้าแล้งก็ยังว่าเด้อ ร่มรื่นแต่ รู้สึกว่าบัดเดียวจะ สะแอดสะแอนกว่าสมัยก่อนนะครับ มีพระมีอย่างมาอยู่ละเมื่อก่อนนี่ยังบ่มีด้วยนะตอนแปลงใหม่ๆก็ยัง ให้เบอให้เบออยู่เหมือนกัน ตอนนี้มาแอวเตอะสะแอดสะแอนนะครับห้องนงห้องน้ำก็มีเด้อ มีแพทย์ดูแลบนนี่ตัวนะครับ จะบินโดรนจะท่าอย่างก็ขออนุญาตเพื่อนก่อน นะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อพระธาตุซ้อนครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆขอย้ำคำกำถ้ามานี่ตรงมาอย่างเดียวเด้อเพื่อนเด้อ ตรงไปเลยนะครับ ซ้ายมือนี่ปัจจัยเด้อ ซ้ายมือนี่ห้ามลงไปนะ เป็นสวนจะแบ้นนะครับแตงจริงขนาด ซื่ออย่างเดียวนะครับซื่อไป ก็ผมไปโลดปินจะดิ้นลงลุ่มบ่เมื่อก่อนนะ แม่หมูแตงเว้ย ตรงอย่างเดียวเลยเด้อ อ่า วันนี้ก็คือ เจดีย์ซ้อนเจดีย์ลอย นะครับ ของวัดดอยสัพพัญญู จุดนี้จะมี จุดชมวิวที่มัน เด่นกว่าตรงพระเจ้าสี่ทิศนะครับ จะเห็นสามร้อยหกสิบองศาเลยเพราะว่ามันตอนนี้มันจะสูงกว่านะครับ สี่ชั้น ได้มาตอนแรงนะค่าย้อนแสงหน่อยครับห้วยมะนาวก็อยู่ทางปุ่นว่าตรงมีเจดีย์ขาวๆนะ ห้วยมะนาว ตอนนี้ก็มีหลากหลายร้านร้านนั้น การ้านกามาเปิดเยอะกว่าเมื่อก่อนนะ ผมไปตะวันมาซืนนะครับ เต็มแอ่งละ อ่ะโอเคเพื่อนนี่เป็นบรรยากาศของวัดดอยยูเด้อหรือว่าดอยสัพพัญญูนะครับ เพื่อนๆที่อันจะไปห้วยมะนาวกับแวะมาแอวได้นะครับ มาไหว้พระไหว้เจ้าก่อนก่อนจะไปกินเหล้าเมายานะครับ โอเคคลิปนี้จะลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ